ครับคลิปนี้ก็เจอกันยามบ่ายนะครับ ก็หลายๆคนก็คอมเมนต์มาถามนะว่า ทำการเกษตร มันต้นทุนสูงไหมนะครับแล้วก็มันทำยากไหมนะครับ ก่อนที่จะไปในจุดที่ว่าต้นทุนสูงไหมนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ก็อย่างในตอนนี้นะครับ ในช่วงยามบ่ายเนี่ยนะครับที่แดดมันร้อนๆเนี่ยนะครับ เราทนร้อนได้ไหมนะครับ ทนร้อนได้ไหม คนที่อยู่ในออฟฟิศนะครับอยู่ในเมืองอยู่แถวกรุงเทพนะ แต่งตัวสวยๆหล่อๆนะครับ แล้วก็ผิวพรรณขาวโบ๊ะอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในจุด ในไร่ในสวนแบบนี้นะครับ ความร้อนมัน ก็เยอะนะครับ เราจะดำปิดปีเลยนะครับเราจะรับได้ไหมนะครับ มาดูคนทำไร่ทำสวนนะแต่ละคนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นฝ้าเป็นกระนะครับ ก็จะดำกันหมดนะครับไม่มีหรอกที่ว่าจะขาวโบ๊ะนะครับ คนทำสวนมันต้อง ทำใจในจุดนี้ก่อนนะครับเรื่องอากาศนะครับ แล้วก็การทำเกษตร มันคือการลงทุนเหมือนกันนะครับมันคือการลงทุน มันมีทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในตอนนี้ก็คือ ค้างแตงกวาญี่ปุ่นที่หมดรุ่นไปแล้วนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือ รอการ เก็บค้างเนาะแล้วก็ ปูผ้ายางนะครับปูผ้ายางใหม่แล้วก็ เก็บสายน้ำพุ่งนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีเวลามาเก็บเนาะนะครับก็ยัง รกรุงรังไปหมดเลยนะครับ การทำเกษตรมันก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ เราว่าจะมาแบบสโลสเลมานะเราไม่มีเงินทุนมาเนี่ยมันก็ อาจจะเป็นอะไรที่ เสี่ยงนะครับเสี่ยงที่เราจะขาดทุนนะครับ เราจะไปไม่รอดอย่างเงี้ยนะครับ อย่างการ พรวนดินเราก็ต้องมีเครื่องปั่นนะครับมันก็ต้องมีเงินทุนในจุดนี้นะครับ ก็มีทั้ง ผ้าใบปูดินนะครับกันหญ้าแล้วก็สายน้ำพุ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีน้ำด้วยนะครับมีสูบน้ำนะครับ แล้วก็ต้องใช้แรงงานนะครับไปตัด หญ้าแข็งๆเนี่ยนะครับเอามาเป็นค้างเนี่ยนะครับ ที่เห็นนี่ก็ไม่ได้เป็นไม้นะครับ เป็นหญ้าแถวริมทางอะไรประมาณนี้แหละนะครับนี่นะ หญ้าอ้อหญ้าต้นอ้อหญ้าอะไรแข็งๆนะครับแล้วก็เอามาพาดเป็นค้างได้ชั่วคราวนะครับ คือเราต้องขยันไปตัดมานะครับ ไม่งั้นเราก็ต้องใช้อย่างอื่นนะใช้อย่างอื่น มันก็ต้องเป็นไม้นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันไม่ร้อนเพราะว่า อย่างแตงกวาญี่ปุ่นหรือว่าแตงอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่ามันไปพันเกี่ยวกับ โลหะอย่างเช่นเหล็กเช่นอะไรเนี่ยนะครับ มันจะเกิดความร้อนแล้วก็แขนของแตงกวามันจะไม่พันกับต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้เป็นอะไรมันจะไม่ร้อนนะครับ แขนของแตงกวาญี่ปุ่นหรือว่าแขนของแตงอะไรทุกอย่างนะมันก็จะพันขึ้นได้ง่ายๆนะครับอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กเป็นอะไรนี่จบเลยนะครับ แขนน้องแตงกวาไหม้หมดครับขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันร้อนนะครับ การเกษตรมันก็เป็นอะไรที่ รุ่มๆดอนๆนะครับขึ้นขึ้นลงๆนะครับ อย่างแปลงนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันหลักพันนะครับกำไรหลักพัน แต่กว่าจะได้หลักพันมันก็หลายเดือนนะครับ มันไม่เหมือนกับในเมืองเนาะที่ มันจะได้เงินที่แน่นอนนะครับถึงเดือนเราก็ได้นะ หลักพันหลักหมื่นอะไรก็แล้วแต่ในเมืองนะครับ เป็นหมื่นเราก็ได้นะบางคนก็เงินเดือนหมื่นกว่านะครับ จบปริญญาก็สตาร์ทที่หมื่นกว่าเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าไป ทำงาน เป็นรายวันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใกล้ๆหมื่นทั้งนั้นนะครับ มันได้เงินทุกเดือนนะครับ3 เดือนก็ได้30,000อย่างเงี้ยนะครับ ต้นทุนเราก็คือใช้แรงอย่างเดียว แต่แตงกวาญี่ปุ่นเรามาปลูกอย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าหมื่นหนึ่งก็ใช้เวลา3 เดือนนะครับ เดือนหนึ่งมันก็ได้ไม่กี่พันนะครับ คือว่าหักค่ากินค่าอะไรไปแล้วมันก็แทบจะไม่เหลือนะครับ อันนี้คือเป็น อาชีพเกษตรเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คนที่มาทำมันก็ต้องมีทุนนะครับ เริ่มแรกเราก็ต้องซื้อนะซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรพวกนี้นะครับ นะอย่างเสาค้างอีกนะครับเนี่ย ครับ เสาค้างเสาปูนเสาอะไรเงี้ยมันก็จะทนทานกว่านะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ต้องไปซื้อมานะครับ หลักร้อยนะครับ แต่ว่าเสาปูนมันก็จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะ หลายคนก็เบื่องานในเมืองเนาะครับงานในเมืองก็มอง อยากกลับบ้านนอกบ้านนานะครับ บ้านนา ทำเกษตรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ถามมานะครับ ก็แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนบอกกล่าวกันนะครับพอดีเขาเสียเนาะนะครับ มันก็ไม่ใช่สวยหรูนะครับ ไม่ใช่สวยหรูแต่มันก็ อยู่แบบกระมิดกระเมียนนะครับ อันนี้ก็เป็น แตงกวาญี่ปุ่นที่ยังไม่ตายเนาะนะครับ นี่อึดตายยากนะครับยังไม่ตายนี่หมดรุ่นไปแล้วนะครับ นี่ได้เปรียบเสมือนเป็นคนก็มีท้องตอนแก่นะครับถือว่าลูกหลงเนาะนะครับ ในลูกหลงนะนี่ อีกลูกหนึ่งครับสองลูกนะลูกหลงครับ ก็คือมีลูกตอนแก่นะประมาณนี้นะครับ คือ ส่วนใหญ่เขาก็จะแห้งเหี่ยวตายหมดแล้วนะครับแต่เครือนี้มันยัง เต่งตึงอยู่นะครับ ดูรากของมันก็ยัง นะ ยังรู้สึกว่ายัง ดูดอาหารได้อยู่นะครับ กิ่งก้านยังเขียวอยู่นะครับ กิ่งนี้เข้าท่านะครับ แต่มันก็เป็นไม่กี่เครือนะครับ ซึ่งก็ใส่น้ำพรมๆนิดๆหน่อยๆเนาะเพื่อให้มัน ได้กินน้ำบ้างนะก็ไม่ได้ฆ่ามันให้ตายทีเดียวนะครับก็ให้มัน แตกลูกแตกอะไรได้อีกสัก5 ลูก10 ลูกก็ยังดีนะครับก็พรมๆน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ช่วยพวกนี้เผื่อจะได้เก็บกินอะไรนิดหน่อยนะครับ การทำเกษตรมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็วนๆเวียนๆนะครับ ปลูกแตงกวาปลูกผักกาด ปลูกผักบุ้งครับ ปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลังนะครับ มันก็เป็นอาชีพ บ้านนอกชนบทเนาะมันก็จะมีแค่นี้แหละนะครับวนเวียนยิ่งอากาศร้อนอย่างนี้ก็ ต้อง ขยันขึ้นมาอีกนะเพราะว่ามันต้องต่อสู้กับความแห้งแล้งนะครับ เรื่องความ หน้าดำนี่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ คนอยู่บ้านนอกชนบททำไร่ทำสวนนี่ หน้าไม่ขาวสักคนนะครับหน้าดำ หน้าดำเป็นฝ้าเป็นก้านทั้งหมดทั้งนั้นทุกคนนะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อสู้กับ ยาฆ่าหญ้าด้วยนะ <laughs> ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะครับ สุขภาพเราก็ต้องเสียไปบ้างนิดหน่อยนะครับ มันก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็น อาชีพมันเป็นแบบนี้นะครับมันก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าหญ้านะครับก็ต้องพ่นเองอะไรเองนะครับ คลิปนี้ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะก็ไม่ได้ความรู้อะไรมากมายนะครับก็ตอบคำถาม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่ถามมานะครับ ที่อยากถามมาว่ามันเป็นไงนะครับอยู่บ้านนอกเป็นไงบ้างนะนี่ก็ตอบในคลิปไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปกับช่วงบรรยากาศยามเที่ยงที่อากาศร้อนนะครับสวัสดีครับ